บัดนี้กองทัพแห่งแคว้นสารวินประเทศได้ตีหน้าด่านแตกแล้วพุทธเจ้าค่ะ กระหม่อมต้านทานไม่ไหว ด้วยไพร่พลกำลังทหารของกองทัพสารวินนั้นมากมายเหลือขนานับ
มันมาขนาดเยี่ยงนั้นถึงทัพหน้าได้แตกแยกสลายที่กลับมากราบทูลกับข้า ไอ้สายัน
พุทธเจ้าค่ะ
แล้วเหตุใดวะเมืองเรามีผู้เก่งเพียงเจ้าคนเดียวหรือสองคนเท่านั้นอีกคนที่มีฝีไม้ลายมือไอ้ขุนพลสุริยาพี่ของเจ้าเหตุใดมันไม่ช่วย
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมบัดนี้ พี่ขุนพลสุริยานั้น ติดลาพักร้อนอยู่ณบ้านพักประธานพร้อมด้วย ภรรยาดารินีพุทธเจ้าค่ะ
กอบโกยความสุขใส่ตน หาห่วงพระราชวังหลวงห่วงประมุขเยี่ยงข้าและห่วงประชาราษฎรเป็นเช่นนั้นไหม ฟังคำสั่งข้าณบัดนี้ ไปตามให้ขุนพลสุริยาขึ้นเฝ้าข้า หากเชื่องช้าแม้แต่นาทีเดียวกูจะประหารชีวิตพวกมัน
พระเจ้าค่ะ
อือหือ ระนาดขึ้นในสวรรค์เลย นึกว่าพระเอกแล้วมั้งเนี่ย งัวแสนเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ทำไมอ่ะทำไม
เอ้าก็จะร้องเกี้ยวเธอไงเล่า
จะลองเกี้ยวเหรอเอ
จ้า
อนั่ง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 
อันนั้นน่ะ อือลำสวยเชียวนะ ว่าแสนเอ้ย แสนสวย รูปร่างอุ้ย ลิเกที่ไหนเนี่ยบทกว้างขนาดนี้เนี่ย ดีนะเนี่ยอยู่เส้าหลินนั่นเรียนน่ะ หลบทัน
เหรอ
จ้า รูปร่างสำรวยน่ารัก เธอนี้ถูกใจ ที่พี่รู้จัก เธอช่างหนารักเหลือราย
ตอบตอบ
ร้องร้องต่อ เหลือราย
อย่าปากหวานหวานบอก
จ้าอุ้ย
พี่อย่ามาหลอกลวงเล่น
โอ้
น้องกลัวจะนั่งนับเป็นพี่อย่ามาเล่นเหลวไหลถ้าเราได้กันไปแล้วเราทำยังไงถ้าเราท้องขึ้นมาลูกอีกสองคนเราก็จะไปไม่รอดแค่เราสองคนเราก็จะไปไม่ไหวอยู่แล้วเราจะทำกันยังไงดี
ว่าพี่ พี่นี้
ใช่ไหม ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแม่คุณไม่ทูลหัวแม่ครัวกระปุกตูดไก่ ทำไมร้องอะไรสักขนาดนี้
อ้าว
แล้วพี่จะต่อตรงไหนละจ๊ะ
อืมเขาก็ล้อเล่นนะ
จ้า นี่เธอเป็นผัวก็เมียกันตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไม่รู้จักชื่อเลยชื่ออะไรจ๊ะ
หนูไม่รู้อ่ะ
อ้าว คนอะไรไม่รู้จักชื่อตัวเองล่ะ
แล้วก็บอกว่าหนูไม่รู้
อ้าวถามชื่อชื่ออะไร
อ๋อทั้งเนื้อทั้งตัวชื่อหนูไม่รู้
อ๋อ
แล้วพี่ล่ะ
เอาเอาแล้วแต่จ้า
ไอ้นี่กูถามไม่ดีตอบได้แล้วแต่
อ้าว
กูถามชื่อมึงเนี่ย
ก็แล้วแต่จ้า
เอ๊ะไอ้นี่นี่วอนวอนวอน
โอ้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 
กูถามมึง
ชื่อแล้วแต่ชื่อแล้วแต่
อ๋อชื่อ
แอบแอบแอบดูแอบดูเร็วเร็วเร็วคุณพลสุยามา
มาแล้วมาแล้ว
ดู ค่อยๆเดี๋ยวสาวบ้านพัง
เอ้า
เห็น
ก็
ทำไม ถามถึงนกทำไมฮะ
มาแล้วมาแล้ว
นกที่ว่าสวยนะเจ้าสวยกว่าอีก
ยัง
แหมปากหวานอีกแล้วนะ
เขาหวานกันเนาะ
เออ
อุ้ยอุ้ย
พี่สุริยาเนี่ยเห็นใครมาเห็นเข้าอ่ะอายเขานะ
มึงนี่
ดารณีนางเจ้า อยู่เรือนประธานของพี่ ที่องค์เหนือหัวสินุโรแห่งโยนก ท่านมอบ ให้เป็นของขวัญในวันแต่งงาน เมื่อยามที่พี่ได้เจ้าเป็นเมียประธาน ต่อองค์พระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินโยนก เจ้ารู้ไหม พี่มีความสุข เมื่อยามที่พี่เห็นหน้าเจ้า แต่พี่มีความทุกข์ เมื่อยามที่พี่จากบ้านจากเจ้าไป แต่ใจพี่ก็มีเจ้าเพียงหนึ่งเดียวนะ
ขอให้เป็นจริงดังปาก ไม่ใช่เจอผู้หญิงอื่นแล้วก็ลืมดารณีคนนี้ไปเสีย
คำว่าปฏิพัทธ์ ในดวงใจพี่ ก็คงจะรักเจ้าเพียงผู้เดียว คงจะคู่กัน เสมือนเมฆที่รักฟ้า ปลาที่รักน้ำ นาทีที่รักสายฝั่ง คนในเมืองหนาวยังรักความอบอุ่นแสงแดดฉันใด ธรรมนูญหัวใจด้วยข้าพเจ้า ก็ยังรักดารณีเมียรักเพียงคนเดียว แสงบุรัน จะลิบลี ดังสุนทรียรส เสียงเรไร คลายสลด เสียงนกก็หมด คารม พายุรัก หัก
โถม เหมือนคลื่นที่โถมชายหาด
หวานจริงๆ
จนความโศก ปลุกประสาท มันลมสวาดเนื้อผสม พี่อยากเป็นลม พายุ กลัวเจออุตุนิยม
เฮ้ยเขาน่ารักคู่นี้
เออ
ทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ใช่
เอา ให้มาเห็นเข้า
บ้านของเรา ไม่มีใครดูหรอกดารณี
เหมือนมีคนแอบดูล่ะ
เหมือนเราสองคนแน่
เราหวานอยู่แล้ว
เจ้าสุริยาเนี่ยเล่นอะไรก็ไม่รู้
แหมดีนะมันไม่เห็นเรา
โอ้ รมเอ๋ยรมรัก จงหยุดพัก รมแรง น้องกลัวรัก ต้องแสลง กลัวพี่แกล้งถล่ม แก้มถูกดม ด้วยรมจมูกน้องมีความสุข ทุกเมื่อ กลัวแก้มบางๆพี่นี้จะเบื่อ สงสารเถิดเนื้อที่บ่ม น้องกลัวแก้มนั่นจะทะลุ ไปด้วยพายุ อาร
แหม
มณ์
แล้วช่างขยันหมุนมาเชียวนะเออไม่รู้จะหันมาดูอะไร
กลัวจริงๆนะ
น่ารักคู่เนี้ย
เจ้าเบื่อพี่ หรือไร
ไม่ได้เบื่อ
มาว่าพี่ชายลมลวง
จงหยุดพัก ตักตวงอย่าทำให้สวงน้องตรม
ขอฝากจมูก แหลมแหลมเอาไว้ที่แก้ม เรือเรือ
อารมณ์ของชายร้ายหรือ น้องกลั เป็นเหยื่ออารมณ์
พี่เหมือนอารมณ์รักวัยรุ่น คืนนี้ต้องอุ่นอุรา
คืนนี้ น้องหนาวเสน่หา คงมีแต่ผ้าที่ห่ม
ตัวพี่คือลมสวาด จะพาไปหาด สวรรค์
วิ่งหาสวรรค์เลย
เหมือนเขาคืนเรือนรัน
รับรองสวรรค์ ไม่ล่ม
โทต้นเอ๋ยต้นไม้
กิ่งยังไกว พัดแกว่ง
ใบก็โร ร่มก็แรง
เสมือนพี่แสง จะลม
เลยปล่อยให้ลม หอมตลอด
ต่างฝ่ายต่างกอด กันกลม
เขาได้ยิน
ได้ยินได้ยินเออแอบดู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  แอบดูแอบดู
ได้ยิน
เอ๊ะพี่ได้ยินเสียงใคร ดารณี
จ้า สงสัยเลี้ยงแมวไว้นะจ๊ะ
ปลวกบ้านเราเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
แหม
เขาว่ามึงเป็นปวกกันอะ
ว่ามึงไม่ได้ว่ากู
อือ
เออ
แอบดูชิแอบดูชิ
ดารณีนางเจ้า ใจของพี่ มีให้แด่น้องเพียงผู้เดียว ไม่เคยมีคิดหญิงอื่น ตั้งแต่พี่ได้เจ้าเป็นเมีย เจ้ารู้ไหม มีสิ่งที่พี่ อยากรู้และก็อยากได้ยินอีกตั้งหลายอย่าง
อยากรู้อะไรเหรอจ๊ะ
คือว่า เจ้าเป็นคนเหนือใช่ไหม
ใช่
เจ้าเป็นเมียประธาน ที่องค์สินุโรแห่งโยนกประทานให้พี่ เจ้าเป็นคนเหนือเป็นคนต่างถิ่น ภาษาเหนือหรือภาษาต่างถิ่น เขาก็พูดกัน ในเฉพาะหมู่บ้านเขา เออนี่พี่ไม่รู้จริงๆนะอยากจะถามเจ้าเป็นคำคำ เจ้าพอจะตอบพี่ได้ไหม
ถามอะไรอะถามอะไรอะอยากรู้อยากรู้
พอจะตอบได้
ตอบได้ไหม
พี่จะถาม ตอบได้สิเจ้า
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ห้ามโกหกนะ
ไม่โกหกหรอก
ดารณี คือว่า
หืม
อะไร
แก้มเนี่ย
แก้มแก้ม
ภาษาบ้านพี่เนี่ย
หืม
เขาเรียกว่าแก้ม
อ๋อ
ถามบ้านพี่และแก้ม
แต่ว่าภาษาบ้านเจ้าเนี่ยเขาเรียกอะไรจ๊ะ
เรียกอะไรจ๊ะ
เขาเรียกว่าเขาช่องลมเจ้า
เขาช่องลม
ขาวจ้องลม น้องจ๋า
อะไร
บ้านพี่อะแก้มเนี่ยเขาเรียกว่าแก้ม
เรียกว่าเขาช่องลมก็เจ้า
เออ
แล้วบ้านน้องอะเขาเรียกอะไรจ๊ะ
เขาช่องลมจ้า
เขาจ้องลม เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีต่อเดี๋ยวมีต่อฟังฟังฟัง
แก้มเนี่ยเขาเรียกว่าเขาซ่องล้ม
ใช่
แล้ว เอ่อ
อะไรวะ
แล้วอะไรคะเจ้า
คือว่า ต่ำลงไปอีกนิดนึงอ่ะ
ต่ำลงต่ำลง
ต่ำไปอีกนิดนึง
เออคือ พี่ไม่อยากพูด
อะไร
ถ้าคนอื่นเขาได้ยินน่ะ ไม่มีใครแน่นะ
คงไม่มีใครหรอกนี่บ้านของเรา
แก้ม เขาเรียกว่าเขาซ่องล้ม
อืม
แล้วเออ ไอ้ที่บีบดังปูนปูน <laughs> เออ
เฮ้ยเฮ้ยยุ่งนะถ้าบีบปุนปุนนี่ยุ่งเลยนะ
นี่นี่
เออ แก้มเขาซ่องลม
อือหือ
แล้วนมเนี่ย บ้านเจ้าอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อ บ้าน นมใช่ไหม
จ้ะ
แก้มเขาเรียกเขาช่องลมนมเนี่ยก็ปมผีปั้นไง
นมเนี่ย ปมผีปั้น
น้องจ๋า
แน่ใจนะ
พี่อยากถามจังเลยอะ
แน่ใจ
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่เขาบีบปุนปุนเนี่ยเขาเรียกอะไรจ๊ะ
ปมผีปั้นใจ
ปอมผีปั้น ฟังต่อฟังต่อเดี๋ยวต้องมีอีกเดี๋ยวต้องมีอีก
ได้
บ้านเราไม่มีใครใช่ไหม
นี่ดารณี เอ่อแถวเนี้ย มีใครเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาไว้ไหม
ไม่ได้เลี้ยงนะดารณีไม่ชอบ
เสียงเหมือนเห็บ <laughs>
เอ๊ะเห็บมีเสียงด้วยเหรอนี่กัดดังขนาดนั้นเชียว
แก้ม แก้มเนี่ยเขาเรียกว่าเขาซ่องลม
ใช่
นมเนี่ยเขาเรียกปมผีปั้น แล้วไอ้นั่นเนี่ยเขาเรียกอะไร
เอาแล้วไอ้นั่น
อะไรไอ้นั่นน่ะ
ก็ไอ้นั่นนะ
อือหือทำไมไม่พูดแล้วก็จิ๋มมันเนี่ย
เอ้ยมึงนี่
เสียงอะไร
หลบหลบ
เออแก้มเขาซ่องลมนมปมผีปั้นแล้วไอ้
ไอ้ไอ้อะไร อ๋อ แหมทะลึ่งนะเราเนี่ย
เขาเรียกอะไรอะ
หลานย่าแพทย์
ลานหญ้าแพรก
อือหือ
ลาย่าแบก เขาจ้องลมปม
ปมผีปั้น
อลาดย่าแพะ
ลานย่าแพก
เขาจ้องลม
เขาจ้องลม ปมผีปั้น
อลาดย่าแพะ
ลานย่าแพก
สุริยา
เขาจ้องลมปมผีปั้น
เขา
เห็นไหม บอกไม่มีใครไง
ไม่รู้เขาเพิ่งมา
เออ เพิ่งเพิ่งมาเมื่อกี้
พวกมึงหยุดให้หมดเลยพวกลานหญ้าแพรกอะ
เอาแต่แค่เขาช่องลมก็พอแล้วมั้ง
นี่มึงมาแอบฟังกูเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้โหตั้งแต่มาใหม่ๆแล้วจ้า
ไอ้แล้วแต่
จ้า
นี่มึงรู้ไหมผัวเมียเขาจะจูจีกันและนี่เป็นเรือนประธาน
เออ ก็แหม
จะเข้าจะออกเนี่ยต้องบอกกันก่อน
จัดการเลยนะ
เฮ้ยเข้ามาอยู่ก่อนแล้วเพราะข้าน่ะมาหาเอง
เออ
ทำไมเนี่ยกูอยู่กับเมียกูทำไมต้องมีธุระมีเรื่องอะไรตลอด
มีแน่นอนเป็นคำสั่งขององค์ท่านพระมหากษัตริย์ให้เองนั้นขึ้นเฝ้าด่วน ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร
จะขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์แล้วเหรอ
เป็นคำสั่งขององค์สินุโรโยนก ให้กูสุริยาขึ้นเฝ้า
ใช่
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูบอกลาเมียกูก่อนนะ
ได้เลย
ดารณี
จ๋า
แต่อย่างนี้นะ องค์เหนือหัวสินุโรแห่งโยนก ท่านมีคำสั่ง ให้พี่ขุนพลสุริยาขึ้นเฝ้าเป็นการด่วน
ไปเจ๊
แสดงว่าเหตุบ้านการเมือง
ไปจ้า
ไม่สู่สภาวะปกติเป็นแน่ เจ้าอยู่ที่นี่ ปิดบ้านล็อกบ้านแล้วบอกคนใช้ให้ดีนะ เดี๋ยวพี่เข้าเฝ้าเหนือหัวเมื่อไรกลับมา พี่จะให้รางวัลเจ้า
น้องจะอยู่แลดูแลบ้านไม่ต้องห่วงนะรีบไปรีบกลับมานะ
อย่านอนดึกนะ
ไม่ดึกหรอก
โอ้ยดูเขาลากันสิมาสิน้อง
บ๊าย บาย
bye bye ลาก่อนนะจ๊ะ
เจ้าขุนพลสุริยา เจ้าแม่ทัพสายยันพร้อมทั้งลูกน้องหน้าด่านแตกเหตุใดเจ้าจึงมีความสุขอยู่เฉพาะในครอบครัวของเจ้าห่วงบ้างไหมว่าราชวังจะเป็นอะไรบ้าง
ถวายพระพรพระยาค่ะ องค์สินุโรโยนก ข้าพเจ้าสุริยา ก็น้อมรับใช้แผ่นดินโยนก มาเสมอมานะพระยาค่ะ
เจ้ายินดีและน้อมรับใช้แต่หน้าด่านมันแตกเกิดซึ่งสงครามขึ้นภายในราชวังใครจะช่วยเหลือข้าพเจ้าพร้อมทั้งพระราชวังทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมทั้งคนอื่น
อยู่กันครบเลย ไม่พะวงเรื่องศึกสงครามบ้างเลยหรือไรณตอนนี้ หน้าด่านแห่งโยนกได้พ่าย ด้วยฝีมือของข้า ทหารเอกแห่งสารวิน ถ้าไม่ต้องการอย่าได้เกิดเรื่องนองเลือดทหารต้องล้มตายเป็นหมื่นเป็นแสน การมาในครั้งนี้มาในฐานะราชทูตเอก แห่งสารวิน ขออนุญาตท่านผู้เป็นประมุขแห่งโยนก ปักธงมยุรคุตกลางใจเมือง
บังอาจ
เจ้าค่ะ
เหตุใดเจ้าจึงทำแบบนี้เท่ากับมีเกียรติข้าไอ้สุริยาและสายยันจัดการทำคำสั่งสั่งสอนอะไรกันโทษนะบัดนี้หยุด
จับตัวปั๊บ อย่าขัดขืน
องค์จอมรัก อัครราช จะขอใช้มาตรการ ให้สุริยา และสายัน ได้ตอบสาร การเก่ง
ปล่อยกูสิวะ
ให้คนสนิท รับผิดชอบ เป็นผู้ที่ตอบสารตรา เพราะมึงมันเก่ง ปากกล้า แถมมึงยังมา อวดเบ่งจัดการมัน บังอาจต่อหน้าพระที่นั่ง
จับตัวมันให้ดี
เจ้าบูรธากล้า หาญ อยากวิสามันฆาตกรรม เพราะคำพูด สุดต่ำ มากล่าวแต่คำข่มเหง
จับมันไว้
เราสายัน อยากขันอาสา คิดฟัน ราชทูต
สายัน
กระชากดาบ กลับสะดุด หัวใจก็สุด แสนเซ็ง
กล่าวขอเป็นดวง มโน ของสินุโร โยนก จะขอกำจัด ไอสัตว์บก ไอชาตินรก อย่างเอง กล่าวขอเป็นร่วงของชาติ
ดี
โดยองค์พระสาธกษัตริย์ เมื่อถูกศัตรูรอบกัด ขอปราบไอสัตว์ตัวเก่ง
ปล่อยกูซัว อย่างมึงมันหมา มหาโหด
แต่กู มันโคตรคนเฮง จับตัวมัน สักล้างมัน
อยู่เฉย
อย่าให้มันหลุด
จับมันไง
โอ้ยโอ้ย
สาสม ตามที่เจ้าบังอาจ หมิ่นเกียรติข้าต่อหน้าพระที่นั่ง
ไป
ผมปวีระ ชาติเสือ ก็เปรียบเหมือนเนื้อย่างสด คงหมดสภาพ
จับมันนั่ง
อัปยศ คงหมดสภาพ อัปยศ เห็นที จะหมดความเก่ง กลับมาอีกทีกูจะเหยียบอก พวกสัตว์นรกอย่างเอง
จงคาบขาไปบอกนายมึง
เสด็จพี่เพคะ ในเมื่อมีครั้งหนึ่งก็จะต้องมีครั้งสอง ดินแดนของสารวินจะต้องยกกองทัพมายังเมืองเราเป็นอีกแน่เพื่อเป็นการตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเช่นเดียวกับเจ้าดำรัสออกมา